สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 472 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระบ้านๆพระเดิมๆ พระใหม่พระเก่ามาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรเลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้ น่าใช้น่าบูชาค่ะ ล็อกเก็ตก็สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยค่ะสำหรับหลวงพ่อแพรของเราก็เมตตาบารมีสูงนะคะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรนะคะเลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวย องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญดอกพิกุลเนื้อเงินหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรี สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นเนื้อเงินนะคะสำหรับองค์นี้สวยค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับ เหรียญ เนื้อเงินนะคะ ดอกพิกุลหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 600 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เขียนวัดจอมพระจังหวัดสุรินทร์สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เขียนวัดจอมพระสุรินทร์นะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพวง วัดเสาธงทอง จังหวัดสิงห์บุรี อายุ 77 ปี สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพวงนะคะ วัดเสาธงทองนะคะ สิงห์บุรีสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อไกรสอนหลวงพ่อเจริญสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยเดิมนะคะกระไหลทองเต็มค่ะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองสวยๆเดิมๆหลวงพ่อไกรสอนหลวงพ่อเจริญนะคะสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดลาดบำรุงสมุทรสาครปี 2519 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ก็สวยเดิมนะคะ พระบ้านๆพระเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงวัดลาดบำรุงนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระไพลีพินาศหลังพปรสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะผิวก็เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระไพลีพินาศหลังพปรนะคะสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกหลวงปู่ดูวัดสแกปี 2532 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ดูนะคะเหรียญเปิดโลกนะคะสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตรุ่นสร้างหอระฆังมหามงคลครองราชครบรอบ60ปีวัดพระบาทน้ำพุลพบุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ วัดพระบาทน้ำพุลพบุรีนะคะสวยเดิมสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะนะเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่มังวัดเทพกุญชรลพบุรีปี 2536 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่มังนะคะวัดเทพกุญชรนะคะลพบุรีนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจีวัดไผ่ขาดปี 2519 สุพรรณบุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ อำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อจีนะคะสภาพสวยสภาพเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมปี 2536 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอุปชาทองวัดท่าสุวรรณคุ้งน้ำวนจังหวัดราชบุรี สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะ ปี 2539 ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระอุปชาทองวัดท่าสุวรรณนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระแก้วหลังพปรปี 2525 สภาพสวยเดิมนะเก็บหน้าสะสมค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญพระแก้วนะคะหลังพปรสภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีมา วัดโพชัยศรีจังหวัดยโสธรสภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ ถ้าท่านใดรับไปนะคะ ก็ไม่ต้องนำไปเลี่ยมใหม่นะคะสามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะเลี่ยมให้พร้อมนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ศรีมาวัดโพชัยศรีนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพิฆเนศหลังพ่อแก่สภาพดี ใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ เห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคะ รับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระพิฆเนศนะคะหลังพ่อแก่นะคะ ใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้นะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระนางพญาหน้าทองหลังยันเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยเดิมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ค่ะด้านหลังก็จะมีเศษทองนะคะ เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะคะพระสวยมากค่ะค่ะสำหรับพระนางพญาหน้าทองหลังยันนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระนางพญาเนื้อดำเก่าไม่ทราบที่ใส่กรอบอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ องค์นี้ก็เช่นกันนะคะ ใส่ ตลับอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้เลยนะคะเห็นไหมคะสภาพสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับพระนางพญาเนื้อดำนะคะใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้นะคะอย่างสวยอย่างดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะพร้อมใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงสุพรรณไม่ทราบปีสร้างเก่าใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะเห็นไหมคะกรอบก็จะเป็นทรงของเขาเลยนะคะเป็นพระเก็บพระสะสมเลยนะคะค่ะสำหรับพระ ผงสุพรรณนะคะไม่ทราบปีสร้างเก่านะคะใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงสมเด็จธรรมกายพิมพ์จันลอยผสมผงพระของขวัญวัดปากน้ำสภาพดีเลี่ยมพลาสติกน่าใช้น่าบูชาค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสำหรับองค์นี้ พระสวยพระเดิมๆนะคะเห็นไหมคะเลี่ยมพลาสติกไว้เลยนะคะ นี่ค่ะพระสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับพระผงนะคะสมเด็จธรรมกายนะคะพิมพ์จันลอยสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระรอดเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่สภาพดีนะเก็บหน้าบูชาค่ะ เป็นเนื้อดินเก่านะคะไม่ทราบที่นะคะเห็นไหมคะยิ่งใช้ก็ยิ่งมันยิ่งมันก็ยิ่งสวยนะคะสภาพสวยเดิมค่ะ พระรอดก็แคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะคะค่ะสำหรับพระรอดเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น แหวนหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยารุ่นรวยเพิ่มพูนลงยาปี 2558 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะลงยาสวยเดิมค่ะเห็นไหมคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะสภาพก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะสำหรับแหวนวงนี้นะคะลงยาสวยมากค่ะค่ะสำหรับแหวนลงยาหลวงพ่อรวยนะคะ รุ่นรวยเพิ่มพูนนะคะปี 2558 สภาพดีวงนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมวงต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนค่ะก็จะเป็นแหวนหลวงพ่อสวัสดิ์วัดสาราปูนอยุธยาเนื้ออัลปาก้าสภาพดีน่าเก็บน่าใช้ค่ะ สภาพดีนะคะเห็นไหมคะด้านในท้องวงก็จะมียันแล้วก็บอกชื่อวัดจังหวัดนะคะ โชคดีนะคะด้านข้างๆเขียนนะคะมีลาภค่ะเห็นไหมคะสภาพก็ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับแหวนหลวงพ่อสวัสดิ์นะคะ วัดศาลาปูนนะคะสภาพดีสภาพสวยวงนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมวงต่อไปกันเลยค่ะ วงต่อไปก็จะเป็นแหวนเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแหวนเนื้อเงินนะคะเก่าไม่ทราบที่นะคะสภาพก็มีการใช้มาบ้างนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะมีการใช้มาบ้างนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะ แต่ก็ยังถือว่าสวยอยู่นะคะสำหรับแหวนวงนี้นะคะไม่ทราบที่นะคะ น่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะค่ะสำหรับแหวนเนื้อเงินไม่ทราบที่สภาพใช้นะคะ วงนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมวงต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธชินราชเก่าเนื้อผงใบลานพิษณุโลกเลี่ยมพลาสติกเก่าสภาพดีน่าเก็บน่าใช้ค่ะเห็นไหมคะเก่ามากเลยนะคะเป็นเนื้อผงใบลานนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์อกเรานะคะนี่ค่ะ ค่ะสำหรับพระพุทธชินราชนะคะเก่านะคะ เนื้อผงใบลานเลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้นะคะ องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะ เลี่ยมเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญ M16 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรีกะไหล่ทองสวยเดิม เลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวยสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะกำมะหยี่สวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะด้านในจะมีชื่อหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรีนะคะนี่ค่ะ องค์พระนะคะ สวยเดิมนะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะสวยเป็นทองเลยนะคะ น่าใช้น่าบูชามากเลยนะคะเหรียญก็สวยนะคะกรอบก็สวยนะคะกรอบอย่างดีอย่างสวยเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญ M16 นะคะกระไหล่ทองสวยๆนะคะเลี่ยมกรอบสวยกรอบอย่างดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะพร้อมกล่องเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญร5ทรงยินดีเนื้อเงินลงยาสีส้มนะคะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรีสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะเนื้อเงินลงยานะคะ ลงยาสีส้มนะคะ หายากนะคะสำหรับสีนี้นะคะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะเห็นไหมคะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับสีส้มค่ะ เห็นไหมคะเดิมๆเลยค่ะเป็นเนื้อเงินนะคะบอกเงินต้องเป็นเงินนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีตอกหมายเลขบริเวณขอบนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะ ตอกหมายเลขบริเวณขอบเหรียญนะคะ เนื้อเงินต้องเป็นเนื้อเงินนะคะบอกเงินต้องเป็นเงินค่ะสีส้มนะคะหายากมากๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญร5เนื้อเงินรุ่นทรงยินดีหลวงพ่อแพรนะคะเป็นเนื้อเงินลงยาพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,200 ค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมหายากมากๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเตารีดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้05ย้อนยุค หลวงปู่แบนวัดบวรนิเวศวิหารสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะ พระไม่ได้ใช้นะคะอยู่ในกล่องเดิมๆค่ะเป็นพระบ้านพระเก็บสะสมนะคะได้มายังไงก็ขายอย่างนั้นเลยนะคะสวยมากนะคะค่ะสำหรับเหรียญเตารีดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะย้อนยุคนะคะหลวงปู่แบนวัดบวรนิเวศสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะ สวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคูณรุ่นโภคทรัพย์คูณ88วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาปี 2553 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเดิมๆเลยนะคะสภาพสวยเดิมนะคะ องค์ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ต่อโค้ดหมายเลขเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะหมายเลขใต้ฐานแล้วก็มีฝังจีวรนะคะสภาพก็แทบจะ 100% นะคะสำหรับองค์นี้นะคะที่ฐานก็จะเขียนชื่อหลวงพ่อนะคะ เดิมๆค่ะสวยค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อคูณนะคะรุ่นพ่อกระซับคูณ8นะคะวัดบ้านไร่สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผองวัดพรมยาวเพชรบูรณ์ปี 2553 ต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะอยู่ในถุงซีลเดิมๆนะคะเหรียญก็ 100% เลยนะคะไม่ได้มีการใช้เลยนะคะเห็นไหมคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะกระไหล่ทองเต็มเลยนะคะ เดิมๆพร้อมกล่องเดิมก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อผองวัดพรมยาวนะคะเพชรบูรณ์นะคะ สภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะสวยเดิมนะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ